ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าแล้วก็เอฟซีที่ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คุณยายสิพามาปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ได้กล่องมา สั่งกล่องมาแล้วเรียบร้อย เอา มื้อนี้คุณยายก็เรียนรู้มาแล้ว คุณยายก็สิพาปลูก เฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าคุณยายสิปลูกผักงามบ่ เอาอุปกรณ์นะคะเนาะ อุปกรณ์ก็มีปุ๋ย A ปุ๋ย B ปุ๋ย A ปุ๋ย B แก้วตวงเนาะค่ะเนาะ แก้วตวง แล้วก็ อันนี้คือฟองน้ำไว้สำหรับห่อต้นพืชเนาะค่ะเนาะ นี่สมมติว่ามื้อนี้คุณยายสิปลูกมะเขือเทศ คุณยายก็สิห่อแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่คืออุปกรณ์เตรียมพร้อม แล้วนี้ต่อไปคุณยายก็สิเอาปุ๋ย A ลงไว้ก่อน เพราะว่าสิเอาน้ำใส่เทื่อเดียว สิเอาน้ำใส่เทื่อเดียวคือทางนั้น คุณยายก็สิเทปุ๋ย ตอนนี้ยับ คุณยายเทปุ๋ย A ลงไปแล้ว คุณยายเทปุ๋ย A ลงไปแล้ว เหลือปุ๋ย B เหลือปุ๋ย B เนาะค่ะเนาะ ปุ๋ย B คุณยายก็สิเทใส่หนึ่งแก้วถ้วยตวงเนาะ ถ้วยตวง สิเทใส่แบบนี้ เดี๋ยวนี้ A กับ B ลงไปแล้ว ปุ๋ย A กับ B ลงไปแล้ว ต่อไปคุณยายก็สิเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน ตอนนี้ก็สิเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่ เวลาเอาน้ำใส่นี่อยากเอาใส่สุดท้าย เพราะว่าหยัง น้ำสิได้คนปุ๋ยที่เฮาเทใส่นี่ก่อน นี่เทใส่นี่ คน คน คนนี่มันสิเข้ากันดี เอา พอตั้งแต่เทแล้วปุ๊บ คุณยายสิมาปลูก ทางคุณสิไปปลูก เพราะทางนั้นเทแล้วเรียบร้อย ตัวมันสิเต็มมันก็สิโดนเนาะ เอา ให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งหมดทุกกล่องเบิ่ง ต่อไปจะเป็นการปลูก ต่อไปสิเป็นการปลูก เอาก็เอาฟองน้ำนี่มาห่อ เดี๋ยวต้นหนึ่งหรือสองต้น เอาต้นเดียวเนาะ เพิ่นว่าฮากมันหลาย บักเขือเทศนี่ฮากหลาย นี่ปุ๊บ โอ้ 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 บ่แม่น ขึ้นมาพี้ <laughs> มื้อนี้ตื่นแต่เช้าทันเฮ็ดอีหยังเลย สิงมปลูกแต่ต้นบักเขือเทศนี่นะ เอา ยายสิเอาฟองน้ำไม่หลาย เพราะว่ามันเป็นต้นใหญ่ ย้านมันหลุดลงไป ก็ตั้งแต่ อันนี้คือใส่แล้วเด้อค่ะ A B ใส่หมดแล้ว คุณยายก็สิปิดกล่อง ปิดกล่อง บาดนี้นี่คือถ้วย หนึ่ง สอง คุณชายสิปลูกอันเดียว เอาลงไป เอารากลงไป รากลงไป อันนี้คุณยายช่ำด้วยดินเนาะค่ะเนาะดินบ่ได้เฮ็ดอันคือเพิ่นบ่ได้เฮ็ดปลูกในน้ำเพาะในน้ำ เอาฟองน้ำนี่ล็อกไว้บ่ให้มันหลุดออกจากถ้วย นี่คือสำเร็จเนาะค่ะเนาะแล้วก็ย่อนลงไป ย่อนลงไปใน ว้าย <laughs> โอ้ย นั่นคือสำเร็จ สำเร็จไปแล้วหนึ่งต้น โอเคเนาะค่ะนี่วิธีการปลูกของคุณยายสิเป็นแบบนี้ บัดนี้สิปิดไว้ เดี๋ยวก็สิหาแนวมาปิดรูปิดรู หาแนวมาปิดรูแบบนี้นี่เนี่ยปิดรู เอาไว้แค่รูเดียวยายสิปลูกกล้องละรู ตอนนี้ปิดลงไปปิดลงไปสิปลูกกล้องละรู จะให้เบิ้งทั้งหาต้นนี่ว่ายายสิปลูกระยะมันจังเป็นแบบไหน เอาออกต้นเดียวเพราะว่ามันสิหากหลาย รากเยอะมาก เอาพันเลยเลยพันออก แน่นๆเลย แล้วก็เอามาใส่ ง่ายๆนะค่ะเนาะง่ายๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย คนที่ใดที่ท่านได้เฮ็ดเป็นหรือว่าทำบ่เป็นบ่ท่านได้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเลยค่ะบ่ต้องย้านว่ามันตายมันหยังเฮ็ดเลยเฮาสิได้เรียนรู้ ปลูกแบบง่ายๆเลย แค่นี้ แค่นี้ค่ะอันนี้มันก็สิขึ้นต้นมะเขือเทศก็สิขึ้นไปแบบนั้น เดี๋ยวถ้างามแล้วคุณยายสิอัพให้เบิ่งอีก เว้นหนึ่ง เอาลงมาข้างล่างน้ำด้วยค่ะว่าเสียที่อัดหูมันแน่น เว้นหนึ่งช่องเว้นหนึ่งช่องเด้อค่ะเด้อ เว้นหนึ่งช่องเพราะว่าจะได้เอา เพราะว่าต้นมันจะไม่ได้แน่นกัน ต้นจะไม่ได้แน่นกัน ใกล้แล้วล่ะค่ะ ต้นจะไม่ได้แน่นกันก็เลย รากมันเยอะเพราะว่าบะเขือเทศนี่ตัวมันสิเป็นหน่วยรากมันสิเยอะ มันสิเต็มถาดมันสิดูดน้ำใส่น้ำหลาย ต้องเอา ต้องเว้น ต้องถังหนึ่งนี่ต้นเดียว โฟมหนึ่งนี่ต้องต้นเดียวเท่านั้น ได้แล้ว ได้แล้ว แล้ว เข้าใจวิธีการปลูกเนาะค่ะเนาะ เรียนรู้ไปพร้อมกันเลย ยายศึกษาแล้วยายก็ลงมือเลย ทำทันที สูตรของยายคือทำทันที เห็นแล้วทำเลย บ่ต้องรอ เสร็จแล้ว เอา มื้อนี้ให้เพิ่นเบิ่งภาพรวมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด เอา ภาพรวม เหลืออีกห้ากล่อง เดี๋ยวคุณยายสิมาปลูกอีก สิปลูกมื้อนี้ล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้คุณยายปลูกสำเร็จแล้ว ทั้งหกกล่อง แพ็คหนึ่งนี่ โอ้ย เลือกโรงเรือนหนึ่งนี่ใส่หกกล่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ทดลองแล้วค่ะเนาะ นี่ตาเทพเพิ่นเฮ็ดให้สำเร็จสองอัน ยายก็สิปลูกสองอันนี่ล่ะ มื้อนี้คุณยายขอลาไปก่อน ถ้าสมมุติว่ามีประโยชน์หรือว่าอยากเบิ่งคุณยายปลูกผัก ต่อไปก็กดติดตามคุณยายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ